ตามรอยตำนานพระอาจารย์ลำหับ ครูบาเพิ่มบุญ มาชมผลงานการแกะสลักของพระอาจารย์ลำหับ สมัยเมื่อท่านยังไม่ได้บวช พระอาจารย์ลำหับ ศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ ณ วิทยาลัยครูนครราชสีมาในสมัยนั้น และได้ออกมาเรียนรู้การแกะสลักหิน มาอาศัยอยู่กิน และฝึกวิชากับลูกพี่ นี่คือผลงานของการแกะสลักของพระอาจารย์ลำหับเมื่อ 30 ปีที่แล้ว พระอาจารย์ลำหับได้เล่าให้ฟังว่า ในสมัยก่อนจะยังไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัย ท่านจะใช้เครื่องมือแบบโบราณ ใช้สิ่ว ใช้การสกัดเป็นหลัก จินตนาการของการแกะสลักนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ลักษณะของการแกะสลักของพระอาจารย์ จะแฝงไว้ด้วยความเมตตา ใบหน้าจะมีรอยยิ้ม รอยสิ่วที่เกิดจากการแกะสลักเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน แสดงถึงการมีฝีมือในการแกะ ซึ่งต่างจากปัจจุบันที่ใช้หินเจีย ขัดให้เรียบเนียน ติดตามเรื่องราวของพี่หิน ผู้ถ่ายทอดวิชาการแกะสลักให้กับพระอาจารย์ในตอนต่อไป จงมีความสุขกับการให้ พระอาจารย์ลำหับ ครูบาเพิ่มบุญ